ณบริเวณต้นน้ำตกกะอางหรือฝายน้ำล้นนะ วันนี้น้ำเยอะมากเย็นชุ่มฉ่ำหัวใจ นักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันมา มากมายบริเวณหินผาด้านอีกฝั่งหนึ่ง นะครับน้ำเยอะ มากเลย ติดกับบริเวณสวนคัยวะนะครับ มาพักพิงตั้งแคมป์ได้ ธรรมชาติสวยงามใกล้กรุงเทพแค่นี้เอง ตอนนี้น้ำเยอะมากนะครับก็มีนักท่องเที่ยว เข้ามาเยี่ยมชมกันประปราย ยิ่งเสาร์อาทิตย์ นักท่องเที่ยวเยอะมาก น้ำเยอะมากเลยนะครับ บริเวณนี้ นี่คือต้นน้ำต้นฝายน้ำตกกะอางนะครับ มีโอกาสไปเที่ยวกันนะครับเพื่อนๆ